<laughs> เสีย ถ้างานนี้ราบรื่นนะถนนเส้นนี้ชาวบ้านรอมานานงบประมาณก็เยอะพอสมควร
ได้ครับท่านนายกผมเต็มที่ครับอ่าแต่ว่าช่วงนี้ วัสดุเนี่ยค่อนข้างแพงอาจจะต้องมีลดหย่อนนิดหน่อยนะเข้าใจ
อืม เฮ้ยเสียเรื่องนั้นอ่ะไม่ต้องคิดมาก ขอแค่หน้างานอ่ะดูเรียบร้อยก็พอ โอเคไหมเสีย ตามนั้น
ว่าแต่ประหลัดไอเด็กใหม่อ่ะเป็นไงบ้าง
โอ้ไอเด็กใหม่อะนะไฟแรงเต็มที่ยังหนุ่มยังแน่น เดี๋ยว
เยี่ยม
เดี๋ยวผมเรียกมา
ดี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 
กริ้งเดียวรอผมแป๊บนึงโอเคแป๊บนึงนะผมมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
หืม
ไอ้นี่เรียกว่า
เฮ้ยฮัลโหลสมชาย สมชาย จำได้ป่ะเรื่องที่เราคุยกันอ่ะพบนายกอ่ะจำได้ป่ะเออมาหาหน่อยดิห้องอันเนี้ยห้องตึกเจ็ดสิบสองชั้นแปดสิบสองเออหมายเลขห้องร้อยหนึ่งมาด้วยนะ เออเฮ้ยนี่ผมเรียกมาละแป๊บเดียวเลยมันก็มาไอเด็กนี่มันรู้มือยังหนุ่มยังแน่น
ได้เลย
จบใหม่ก็แบบนี้แหละเออ
ครับผมท่านนายกท่านปลัดเรียกผมใช่ไหมครับ
เออเออมานี่เด็มานี่เด็สมชายป่ะใช่สมชายป่ะเออสมชายใช่ไหมเออมานี่เฮ้ยมึงใคร
ครับผม เอา
อ๋อไอ้อ๋อไอ้โจ้ไอ้โจ้ใช่ไหมไอ้โจ้ร้านยายพร
ไม่
ยายยายแพรว
ใช่ครับพี่
อ๋อยายแพรวผมสั้นๆอ๋อไออ๋ออายุห้าสิบ
อืมไม่ใช่ ใช่ครับพี่
โอเคโอเคถูกคนถูกคนถูกคน
สวัสดีครับท่านนายกท่านปลัดครับ
อ้าวมาพอดีเลยสมชายอันนี้เสียเองผู้รับเหมาโครงการถนนของหมู่บ้านเรา
อืม
อ่าว่าไงสมชายยินดีที่ได้พบ
เออทำความรู้จักกันไว้นะทำความรู้จักกันไว้ เฮ้ยสมชายได้ข่าวว่าวันนี้มีไอ้ไปตรวจงานใช่ปะ
ใช่ครับ
เอองานถนนของเราน่ะเออโครงการล่าสุดเนี่ยเออวันนี้ไปกับเสียนะวันนี้ไปกับเสียฝากดูแลเสียด้วยนะ
ครับ
เออคนกันเองคนกันเอง
ได้ครับ
คนไอ้บ้านนอกคือกันอ่าอยู่แถวบ้านฝาง คนบ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกัน
ถนนน่ะรู้ให้มันผ่านไปก็พอนะ โอแค่ถนนเนี่ยให้ให้รถวิ่งผ่านก็พอแล้วมารู้หมดเลยกันหน่อยโอเคไหม
เอ่อครับผมจะตรวจสอบตามมาตรฐานในสัญญาครับ
เออไอ้ตัวสบายสบายให้ตัวสบาย เออ
เมียเองเมียเอง
ไปไปอ้าวเสียผมก็ฝากดูแลน้องนะไปไปไปดูแลน้องเข้าไป
เดี๋ยวผมเช็คเดี๋ยวนี้ก็ได้เห็น
ไปให้คนงานไป เฮ้ยเฮ้ยตรงโน้นตรงโน้น
อันนั้นวิศวกรคนใหม่เหรอ จะไหวไหมเนี่ย
นั่นดิ ถนนรอบก่อนก็พังภายในสามเดือนหวังว่ารอบนี้จะดีนะ
เงียบก่อนเราดูเขาทำงานดีกว่า
หนึ่งเมตร สองเมตร
พี่สมชายพี่ถนนเส้นนี้กว้าง เจ็ดจุดแปด เมตรพี่
ฮะ เจ็ดจุดแปด เมตรเหรอหายไป ศูนย์จุดสอง เมตร
คุณเอาอะไรวัดอ่ะ
ไม้บรรทัดไงพี่
ไปไปจอดถนนวัดต่อไป
พี่ถนนถนนมันหนาสองเซนพี่ ตามสเปคระบุว่า สิบห้า เซนไม่ใช่เหรอ
เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าเมตร หายไปอีกตั้งห้าเมตรพี่ คือแบบความยาวไม่ได้ ความกว้างไม่ได้ ความหนาไม่ได้อีก เฮียจะผมเซ็นรับเหรองานอย่างเงี้ย
เอาตามที่ผมว่าแล้วกันเอาลองช่วยคุย เอาสวัสดีครับ
ทำอะไรกันทำไมเสียงดังจัง
ใช่ใช่ใช่ถนนไม่ได้มาตรฐานหรอ
อ๋อไม่มีอะไรครับมีการเข้าใจกันทางเทคนิค
ไม่ใช่แล้วพี่ทุกคนฟังนะถนนเนี้ย คือมันไม่ได้สร้างตามแบบเว้ย มันหายไปตั้งเยอะ ภาษีพวกคุณทั้งนั้นอ่ะสร้างไปผมก็พังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าทำไมเฮียทำเงี้ย
เดี๋ยวเราเดี๋ยว เราเราไปคุยกันก่อนนะครับคือเราเข้าใจกันผิด พลาดนิดนึง
สมชายคุณทำบ้าลงไปทำไมคุณไม่เซ็นรับงานชาวบ้านเขารอใช้ถนนกันอยู่
จริงผมบอกแล้วไงให้อารมณ์มารวยทำไมคุณไม่ทำ
ใจเย็นครับท่าน
ผมจ้างคุณไปทำไมสัญญาเราเป็นไงคุณจำได้ไหมวันแรกที่คุณมาแม่คุณมาฝากผมว่าไง คิดคิดคิดสมชาย
ใจเย็นครับท่าน
คุณมีอะไรจะตอบผมไหม ผมบอกว่าอะไรอารมณ์มารวยไปกับเสียเขาทำตัวใจเย็นๆทำไมคุณเราไม่ทำตามสัญญาวะ
ใจเย็นครับท่าน
มาวันแรกเป็นไงคุณพูดกับผมดีมากเลย บอกว่าทำตามตามผมทำไมคุณไม่ทำเสียเขาเสียหายนะ แล้วคุณทำอะไรวันนี้ทำไมคุณไม่เซ็นรับงาน หรือไม่ชาวบ้านเขารู้แล้วเราทำไงเนี่ยเราเป็นอบต เราอยู่ยากเสียเขาเสียหายนะเสียมีอะไรพูดไหม
ผมบอกแล้วเด็กยุคเนี้ยมันร้อนวิชาคุยไปก็ไม่รู้เรื่องหรอก
ท่านครับคือผมต้องบอกก่อนว่าผมรับงานที่มีข้อบกพร่องขนาดนี้ไม่ได้ครับคือหนึ่งเลยผมผิดจรรยาบรรณวิศวกรสองเลยก็คือผมผิดกฎหมายอาญาสามก็คือผมทำไปอ่ะสุดท้ายมันก็พังครับท่านสุดท้ายอ่ะชาวบ้านก็มาล้อเลียนพวกท่านว่าพวกท่านโกงกินอะไรแบบนี้อบตก็โดนว่ากันไปอีก
เฮ้ยคุณจะเซ็นหรือไม่เซ็นถ้าไม่เซ็นการประเมินงานของคุณมีปัญหาแน่
ยอมยอมเขาถึงสมชาย
แบบนี้เราตกงานกันพอดี
ท่านครับด้วยความเคารพนะครับแต่ผมเคารพกฎหมายและวิชาอาชีพของผมมากกว่าครับ ท่านสอนให้ผมมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้แปลว่าให้ผมสมรู้ร่วมคิดในทางที่ไม่ดีด้วยนะครับแต่คือการแจ้งให้ท่านทราบว่าตรงนี้มีปัญหาเพื่อไม่ให้ท่านมีปัญหาภายหลังแล้วก็องค์กรท่านจะได้ไม่โดนร้องเรียนครับ เฮียครับวิธีแก้ปัญหาไม่ใช่ให้ผมเซ็นรับงานที่ไม่เสร็จนะครับแต่เฮียต้องแก้ไขงานให้ตรงตามความจริงนะครับ คือผมจะเซ็นรับงานให้โดยไม่อิดออดเลยครับถ้าท่านทำถูกต้อง
สมชาย พูดงี้หมายความว่าไงหรือถอนทำไมเหรอ ฮะ เอาไงในงานเราเนี่ย
ท่านครับถ้าท่านไม่แก้ผมขอทำหนังสือปฏิเสธรับงานนะครับและผม และผมจะแนบรูปถ่าย
หน่อยไอ้สมชาย แกได้แก ลงเงี้ยฉันไม่น่ารับแกมาตั้งแต่แรกเลย ผิดแผนหมดเลย
และผมจะส่งให้ท่านนายกเซ็นรับ เพราะว่าถ้าทำแบบเนี้ยมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนครับท่าน
ขออนุญาตครับท่านนายกพวกผมรู้เรื่องที่ท่านทำถนนไม่ตรงตามสเปคหมดแล้ว ถ้าท่านยอมไม่ผ่านพวกผมจะไปฟ้องอำเภอเดี๋ยวนี้ครับ
ชาวบ้านรู้จนได้ ต้องหาทางรอดก่อนแล้วกัน เป็นไงเป็นกันวะ แผน B แล้วกัน แผน B แผน B อืมอ่าทุกท่านใจเย็นเย็นก่อนนะครับ คือแบบว่าอ่าปลัดก็เพิ่งทราบข้อมูลนี้เองครับว่าอ่าเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นครับเอ่อวิศวกรของเราคือนายสมชายใช่ไหมครับเอ่อที่เป็นเด็กใหม่เนี่ยอ่าเขาเพิ่งมาแจ้งเลยครับเนี่ยทางนี้ทางนายกกับทางปลัดเนี่ยเพิ่งรับข้อมูลนี้มาเลยครับผมอืมแต่เราผิดหวังในตัวคุณจริงๆนะครับคุณเสียครับเออทำไมคุณทำแบบนี้เกิดขึ้นครับผม
อ้าว ทำไมคุณพูดอย่างนี้อ่ะ
เสี่ยรีบแก้สิ ชาวบ้านเขาเดือดร้อน
อืมจริงครับเสี่ยทำไม คุณต้องรีบแก้เหตุการณ์แบบนี้โดยด่วนเลยครับเสี่ย
ได้ครับ เดี๋ยวผมจัดการเองครับ
ทำดีมากครับผม
ขอบใจมากนะที่ช่วยรักษาผลประโยชน์ของพวกเรา
ขอโทษนะที่คิดว่าจะเป็นเหมือนคนก่อนๆ
ขอบคุณนะที่ทำให้พวกเราได้ใช้ถนน
ไม่เป็นไรครับ มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้ว คือที่ทำไปอะก็เพราะภาษีพวกคุณทั้งหมด ผมก็ต้องทำเต็มที่ในแบบของผมครับ
โอ้พี่สมชายพี่เก่งเกิน ผมคิดว่าพวกเราจะไม่รอดแล้วนะพี่
จำไว้นะโจ้ นี่นะ ถ้าเราทำดี เราก็ได้ดี แยกแยะให้ออก